สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับwangkham แฟมิลี่ครับ วันนี้ทานมื้อเย็นกันนะครับอร่อยๆแซ่บๆด้วยพี่น้องเด้อกินข้าวแลงครับหน้าทีวีเบิ่งบอลแม่นำครับพี่น้อง <laughs> บอล FA ครับราชบุรีกับเกษตรศาสตร์นะครับไปด้วยนะครับ <laughs> สนุกสนุกนะครับผม บอลไทยเราเชียร์ไทย นะครับสนับสนุนบอลไทย พร้อมกับกินข้าวครับพี่น้อง เมนูของเขาก็มี ปลาตะเพียนนะครับ อบ เนื้อทอดโอ้โหเนื้อวัวแห้งทอด ไฮไลท์ของเขาก็คือหนึ่งเห็ดครับผมกับหนึ่งลูกชิ้นปลา ตำแตงครับ แซ่บ ข้าวเหนียวครับผม อีสานต้องกินข้าวเหนียวอย่างเดียวครับ กรามใหญ่แต่แข็งแรงครับผม
ทึก ทึก
แซ่บครับ เนื้อทอดตำทั่ว
ใจเขียว
ตำแตงครับขออภัย
ฮะ
ทับหลายแน่
กินปลาเรื่องนี้นะ อร่อย
อะไร มันเองลองเข้าใหม่ดีกว่า มันไม่ได้
ปลาตะเพียนครับ เนื้อเต็มเต็มมันกันดิ อืม
ไม่รู้ทำอะไรทำไมต้องจับจ่าย
มันดีนะครับ
เขา ก็แบบมันเลยนะแต่ในหนังที่แบบ ไม่ครับ อย่างมั่ว
ข้าวไหม้ปลามันคำนั้นนะ ปลาก็ไม่ กินทั้งเปลือกเลย
ก็มั่วคือ มั่วตรง ไม่ได้มั่ว
ตำแตง
แต่มันไม่เหมือนเองไปไม่ลง อ่ะ นี่ พึก พริก มากินข้าวสองคำหนึ่งได้ พึก พึก นี่ นี่
แซ่บครับพี่น้องครับ
ไปฉี่ไหมพึก
ครับเพื่อนๆครับแซ่บขนาดนี้ครับพี่น้อง <laughs> ครับนะครับ เนื้อแห้งทอด เนื้องัวครับ เข้ากันดีครับ ตำบักแตงไหม ครับ ครับเบิ่งบอลไปนำครับเบิ่งขีบบอลไปนำครับบีจีปทุมกับพัทยาครับผม โอ้โหสุดยอดครับไม่เข้าครับผม พัทยาได้ฟรีคิกก็โยนเข้าไปมงเช็ดลูกไม่ตรงกรอบครับ มวนดีครับมวนดีมันดีมันดี ทีมลีกสูงสุดกับทีม ลีกต่ำลงมาอีกนิดนึงครับ ไปนำเบิ่งบอลไปนำพี่น้องเอ้ยของแสบ ปลาตะเบียนกับกลางกันหน่อยครับ <laughs> ระวังเอาครับ มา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 
ซาลาเปา
อ้าวตำแตงคักขนาดนี้ หนึ่งครับ
ใครจะไปน้ำให้แม่วะ
ครับ
น้ำหลังบ้าน
จอยไว้น้องหนึ่งเฮ็ด
น้ำอยู่หลังบ้านไม่ใช่เหรอ
อืม
หลังบ้านพี่เอาน้ำให้แม่หน่อยลูก
อร่อยมาก เห็ดสดๆครับโลละ50 บาทครับใช่ไหม เห็ดนางรมคือว่าเห็ดนางรมครับ ครับ นึ่งเห็ดแซ่บนะน้อง เห็ดดอกใหญ่ๆ เลย อ้วนๆ
ใส่ข้าวหรือยัง
จิ้มน้ำพริกก็แซ่บเลยครับเด้อ เห็ด
ใส่หลายๆ
ขาตุ้ยเลย เป็นไทยเอานะครับ ครับ อิ่มแล้วครับวันนี้ครับ อะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในเด้อครับ ฝากคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ การรับชมรับฟังนะครับ wangkham แฟมิลี่ครับผม แซ่บๆ ครับ